ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนหนองผึ้งวิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ บ้านเหล่า หมู่ที่ สิบ ตำบลหนองแวง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันมีผู้อำนวยการคือ นายภราดร จันทพันธ์ รองผู้อำนวยการคือ นางนยเนตร แน่นอุดร มีข้าราชการครูจำนวน สิบสี่ คน พนักงานราชการจำนวน สอง คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวมจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และพนักงานขับรถ หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน โดยแยกเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อย คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เก้าสิบ คน โรงเรียนหนองผึ้งวิทยาคาร ได้ดำเนินงานของสถานศึกษาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารจัดการ และยกระดับคุณภาพการศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านนโยบายและจุดเน้นของสพท.โรงเรียนมีการจัดทำแผนตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา สี่ กลุ่มภัยดังนี้ หนึ่ง ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ สอง ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ สาม ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ และ สี่ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ มีการซักซ้อมตามมาตรการ สาม ป การป้องกัน การปลูกฝัง และการปราบปรามเยียวยาช่วยเหลือ ความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การบริหารจัดการ และการเรียนรู้ พัฒนาสมรรถนะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุข มีการใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการ รวมถึงจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม ห้องเรียน ห้องสำนักงาน ให้มีความสะอาดร่มรื่น ปลอดภัย มีการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี มีการดูแลบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า สัญญาณอินเทอร์เน็ต ระบบน้ำประปา ให้พร้อมใช้งานและปลอดภัย มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบันทึกสมุดหมายเหตุรายวันเป็นปัจจุบัน รวมถึงการดำเนินการประชาสัมพันธ์โรงเรียนผ่านระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการติดตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบ ห้า ขั้นตอน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และระเบียบการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการศึกษาและเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ระบบธนาคารหน่วยกิต มีการเตรียมความพร้อมในการสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยให้นักเรียนสอบทุกคน มีการนำนักเรียนเข้าใช้งานระบบพิซซ่าสไตล์ พิซซ่าไลน์ ครูในโรงเรียนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมนักเรียนให้อ่านคล่อง เขียนคล่อง คัดกรองนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ ส่งเสริมนักเรียนมีจิตอาสา มีการบูรณาการหลักสูตรต้านทุจริต และจัดกิจกรรมแนะแนวในโรงเรียน ด้านการบริหารงานบุคคล ผู้อำนวยการโรงเรียนได้จัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน ส่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการโรงเรียนได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ส่งผู้อำนวยการสถานศึกษาคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ครูผู้สอนทุกคนจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ส่งผู้อำนวยการคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โรงเรียนมีโครงการกิจกรรมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณค่าอุปกรณ์การเรียน และหนังสือเรียน มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี จัดทำบัญชีอย่างเป็นปัจจุบันและสามารถตรวจสอบได้ มีการจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สิน รวมถึงการรายงานเงินคงเหลือเป็นปัจจุบันทุกเดือน ด้วยความมุ่งหวังตั้งใจของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนหนองผึ้งวิทยาคาร มุ่งหวังให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข มีทักษะทางวิชาการ งานอาชีพ มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ